ทีนึงแล้วปักอย่างทิ่มศีรษะดักขึ้นมาชนประคองไว้ป้อมเอ๋ยเคดักศอกปักยังยกศอกตั้งไปหน่อยทิ่มศีรษะละ ยกไหล่ขึ้นมาใส่ม้าบ่วง ยกม้าบ่วงอีก15คะแนนมันชนเอาซะเอาซะ ไปตั้งขึ้นมาใหม่ใส่พับเพียบบ่วงมือละขึ้นม้าบ่วง15คะแนนไปแล้วไปแล้วจะ500แล้ว486 486ประคองแปรขึ้นมาใส่ม้าบ่วงอีกทีไหม ทิ่มศอกละใส่ม้าบ่วงอีก15คะแนนหรือเปล่าประคองแปรประคองขึ้นมาใหม่ อัดม้าบ่วงอีก15ไหมเทศบาลเมืองชลบุรี เอาซะ แหมวันนี้นะครับนัดชิงชนะเลิศมันต้องสนุกนะครับศีรษะทิ่มขึ้นมาอัดศอกขึ้นไปใส่ม้าบ่วง15ไหมศอกตักขึ้นมาใส่ม้าบ่วงอีกทีหนึ่ง ขึ้นม้าบ่วงมือเฉียวศีรษะตักขึ้นไป10คะแนนข้างๆก็เข้าได้ เข้าได้มาทีมต่อไปมาอีกแล้วสีชมพู อีก15คะแนนจะปราบสีแดงเมื่อสักครู่เอา สีแดงก็ทำไว้1,000กับ98นะครับโอ้สนุกนะสูสีทั้ง3ทีม เอาละเอาละ ขึ้นม้าบ่วงมือ15ไม้ประคองแปรขึ้นมาใหม่ใส่ม้าบ่วงมืออีกทีหนึ่งขึ้นพับบ่วงละ ขึ้นม้าเปล่าๆเคประคองใส่ม้าบ่วง15คะแนนไปแล้วไปแล้วยังไม่ครึ่งเวลาไป500กว่าแล้วเอาละสิเอาละสิ ใส่ม้าบ่วงอีกทีหนึ่งสิเอาไอ้สมกับที่นายกนั่งดู แหม นะครับท่านนายกเทศมนตรีเมืองชลบุรีบอกสนับสนุนเต็มที่กีฬาไทยมาแล้วท่านผู้ชมที่ชมอยู่นี่นะครับสิงห์ร้ายแห่งท้องสนามหลวงนี่ละโอ้โหอดีต ในอดีตนี่แชมป์เยาวชนกีฬาแห่งชาติกันนะครับ ถ้วยพระราชทานสมเด็จพระเทพนะเอาละเอาเอ็มโจกไหลขึ้นมา12คะแนนใส่ไปเลย นะครับคัดมาสุดยอดนะครับโดยปกติเอาละใส่หลังบ่วง20นะ ใส่ได้ใส่นะเจ้าเอ็มเอาซะถ้วยบุคคลยังคล้องอยู่เดี๋ยวก็จะโก้มินก็จะมาไล่ อีกทีหนึ่งเอาแปรตั้งขึ้นมาวันนี้ปังขึ้นมาละ หลอทอรัตนาลงทุนไปหลายตังเพื่อเอาม้าบ่วงมืออีก15คะแนนแจกเลยนะเสื้อใส่พร้อมกันไปแข่งขันได้ในนามของเทศบาลเมืองชลบุรียกม้าบ่วงไหม เอา เอาซักประคอง ยกไหล่ขึ้นมา12สิแต่ตั้งขึ้นไปเวลา20นาทีผ่านไปแล้ว580เอาละสิเหลือ20นาทีเทศบาลเมืองชลบุรีไล่ 1,098 ได้ไหมถ้าได้มันต้องเข้าลูกดุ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 กเข้ามาเลยใส่หลังบ่วง20ไหมโค้งหลังบ่วงมือยากมากนะครับลองดูนะครับให้กำลังใจนักกีฬาศีรษะอีก10คะแนนใส่ข้างบ่วงขึ้นมาศีรษะดักขึ้นไปอีกทีหนึ่งเอาซะโอเคเอาทำอะไรเอ่ย ขึ้นมาบ่วงมือติดประคองไว้ฉันโดดทับบ่วงละฉันสอกดักขึ้นมา
homelandcholburi.com ศูนย์รวมบ้านมือสองคุณภาพ แห่งแรกของจังหวัดชลบุรี ค้นหาบ้านและที่ดินจังหวัดชลบุรีได้ที่ www.homelandcholburi.com และ www.chonproperty.com